กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว NotebookSPEC ครับ วันนี้มา unbox กันแบบขนลุกอีกหนึ่งครั้งนะครับ กับตัวนี้การ์ดจอรุ่นใหม่ล่าสุดจาก AMD นะครับ AMD Radeon 6800 XT นะครับ 1 ใน 3 พี่น้องที่ AMD เพิ่งเปิดตัวนะครับ ด้วยสถาปัตยกรรม RDNA 2 นะครับ โดยสเปคคงไม่ต้องพูดอะไรมากหาอ่านกันได้ทั่วไปนะครับ ขอโฟกัสที่หน้าตาเลย กล่องนี้คือเป็นกล่องตัวการ์ด reference นะครับของทาง AMD ที่ผลิตขึ้นมาเองนะครับ เพราะฉะนั้นหน้าตาก็โชว์ Radeon มีชื่อรุ่นอยู่นะครับ RX 6800 XT นะครับ เรียกว่าคนกลางแล้วกันนะครับ เพราะว่านอกจากนั้นก็จะมี 6800 เฉยๆ แล้วก็ 6900 XT นะครับผม เนื่องจากเราเป็นโต๊ะหมุนเราก็ต้องเงียบ <laughs> ไม่มีอะไรครับ กล่องโล่งมาก แล้วก็ข้างหลังก็จะมีสกรีนตัวเรื่อง เอเกียว AMD ต่างๆ นานานะครับ อันนี้ไม่ต้องไปใส่ใจมาก เพราะว่าตัวนี้กล่องการ์ด ref นะครับ บ้านเราที่ขายก็อาจจะเป็นของแต่ละแบรนด์ เช่นตัว Power Color นะครับ Sapphire อะไรก็ว่าไปนะครับ เปิดกล่องนะครับ ตอนแรกผมหาที่เปิดกล่องตั้งนานนะเปิดแค่นั้นแหละ นี่ก็จะมีนะครับ Welcome to the Red Team อยู่นี่นั่นนะครับ ก็ ต้อนรับสู่การเป็น Red Team นะครับ ทีมแดง อันนี้ก็จะเป็นตัวฝาปิดนะครับ ก็มีหน้าตาการ์ดจอแล้วก็ตัวนี่เลยรองรับ 4K Gaming เป็น Optimize ด้วยนะครับ RAM 16 GB Memory อันนี้เหมือนกันหมดนะครับ ทั้ง 3 รุ่นแล้วก็เป็น PCI 4.0 Ready นะครับ เป็นเอกลักษณ์เด่นของทาง AMD โอ้ กล่องแน่นหนามากๆ ต้องบอกก่อน ขอขยับนิดนึง นี่และนี่คือตัวหน้าตาของการ์ดจอตัว RX 6800 XT นะครับ ขนาดถ้าเทียบกับที่ทีมงานเคยลูบๆคลำๆก่อนหน้านี้น่าจะประมาณ ตัว 3080 นะครับ ขนาดพอๆกันอาจจะ compact เล็กกว่านิดหน่อยนะครับ แต่ว่าโดยรวมขนาดใกล้เคียงกันน้ำหนักพอๆกันนะครับ ตัวนี้ 6800 XT นะครับ ก็จริงๆ 6800 6800 XT 6900 หน้าตาเหมือนกันซิงเหมือนกันผมไม่นั่งวัดแล้ว ขนาดเท่ากันหมดนะครับ จะต่างแค่เรื่องของสเปคภายใน ตัวการ์ดเนี่ยต้องบอกว่าเป็นโลหะทั้งหมดนะครับ เนี่ยนั่นเป็นมีพลาสติกครอบแล้วก็เป็นโลหะข้างในนะครับ มีพัดลมทั้งหมด 3 ตัว มีโลโก้ตัว R นะครับ คล้ายๆตัว Gaming OC ของทาง Gigabyte อะไรประมาณนี้ครับ มีพัดลม 3 ตัวเหมือนกัน ด้านบนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นไฟ โลโก้ Radeon นะ Radeon หรือ Radeon อันนี้แล้วแต่จะเรียกแล้วกัน ก็ตามสเปคจะมีไฟสีแดงด้วย แล้วก็ด้านบนก็เป็นฟินระบายความร้อนนะครับ พร้อมกรอบสีแดง อันนี้ผมว่าสวยนะ เพราะว่ามันไม่เหมือนใครดี มีตีกรอบสีแดงด้วย แล้วก็ภาคจ่ายไฟเป็นแบบ 8 พิน 2 หัวนะครับ เพราะฉะนั้น การใช้ไฟก็ไม่ได้สูงมากนะครับ ตามสเปคเนี่ยเคลมไว้ที่ 300 วัตต์ จะต่างจากตัว 3080 ที่เคลมไว้อยู่ประมาณ 320 วัตต์นะครับ เพราะฉะนั้นประหยัดไฟกว่า แต่ส่วนการความร้อนอะไรเงี้ยเดี๋ยวลอง test กันอีกทีหนึ่งนะครับ ด้านหลังอันนี้เนี่ยเป็นโลหะเป็นแผ่นอลูมิเนียมนะครับ อันนี้ก็ตัวแกนกลางของ GPU นะครับ มีตัวภาคจ่ายไฟ โอ้ยอะไรวุ่นวายนะครับ เรานี้เราไม่ต้องสนใจแล้วกันช่างมันนะครับ ก็มีแกนยึดเผื่อใครจะถอดก็สามารถถอดได้นะ จะต่างจากตัวของฝั่ง NVIDIA ก็อันนั้นเขาจะซ่อนน็อต อันนี้จะเห็นน็อตชัดเจน เพราะฉะนั้นการแกะการอะไรเงี้ยน่าจะสะดวกมากกว่านะครับ แล้วก็ตัวนี้ด้านหลังขอคลิกๆนิดหนึ่งมีโลโก้ตัว R นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับที่เป็นตัวบอก serial number ตัวบอกรุ่นนะครับ อันนี้ก็ ปกติมีตัว R อยู่ อลูมิเนียมล้วน ด้านล่างก็จะเป็นตัวฟินอลูมิเนียมนะครับ ช่วยในการถ่ายเทอากาศ หลักการถ่ายเทอากาศก็คือพัดลมนะครับจะดูดเข้าด้านใน ดูดจากด้านฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ระบายออกทางด้านบนและด้านล่าง เป็น Airflow มาตรฐานนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครจัดเคสดีๆเนี่ยก็จะช่วยในการระบายความร้อนของตัวการ์ดได้ดียิ่งขึ้นนะ นอกจากนั้นก็จะมีตัวด้านท้ายการ์ดนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับ มีรูยึดน็อตสำหรับใครที่เป็นเคสขนาดใหญ่ ก็สามารถยึดตัวนี้ได้ไม่ต้องใช้ตัวเสาค้ำการ์ดจอนะครับ ส่วนพอร์ตนะครับ ฝั่งพอร์ต ก็ไม่มีช่องระบายความร้อนนะ มีแค่โลโก้ Radeon ขอพลิกทีหนึ่ง มีโลโก้ Radeon นะครับ พอร์ต ยังคงมีพอร์ต USB Type C อยู่นะครับ อันนี้ก็จะต่อพวกอุปกรณ์อื่นได้ ต่อเป็น hub อะไรก็ได้ อันนี้จริงๆต่อได้หมดนะครับ แล้วก็ Display Port 2 พอร์ตนะครับ แล้วก็ HDMI อีก 1 พอร์ต เพราะฉะนั้นสามารถต่อการ์ดจอ standard นะได้ 3 ตัว ส่วน USB Type C ก็สามารถต่อจอได้นะครับ หรือจะต่อเป็น hub อุปกรณ์อื่นๆ ก็สามารถทำได้ พอร์ตเชื่อมต่อเป็นมาตรฐานนะครับ เป็น PCI Gen 4 แล้วนะครับ น้ำหนักตัวการ์ดนะครับ การลูบๆคลำๆก็น้ำหนักประมาณหนึ่ง แต่ถามว่าสามารถติดตั้งในเคสทั่วไปได้ไหมได้นะครับ ขนาดไม่มีปัญหาเลย นอกจากนั้นนะครับ นอกจาก 6800 XT ที่ทีมงานได้ unbox แล้วเนี่ย ก็ยังมีตัว 6800 เฉยๆนะครับ ตัว 6800 เฉยๆ มันไม่มีรหัสแต่ก็เลยเรียกเฉยๆนะครับ 6800 เฉยๆเนี่ยจะ ชนกับ 3070 นะครับ ราคาอยู่ที่ ตัวนั้นนะตัวล่างสุดอยู่ที่ประมาณ 18,000 บาทนะครับ อันนี้คือราคาแปลงหน่วยนะ ยังไม่ใช่ราคาไทย เดี๋ยวราคาไทยอาจจะมีแตกต่างนิดนึง ส่วนตัวนี้ 6800 XT นะครับ ชนกับ 3080 ราคาอยู่ที่ 20,000 บาทนะครับ ราคาแปลงหน่วยอยู่ประมาณ 20,000 บาท ซึ่งจะถูกกว่าตัว 3080 อยู่หลายพันนะครับ ประสิทธิภาพที่เขาเคลมนะ ย้ำว่าเคลมนะ ยังไม่มีผลทดสอบใดๆออกมา ก็เคลมว่าเทียบกับได้กับ 3080 แล้วก็ยังมีรุ่นใหญ่นะครับ 6900 XT ที่จะชนกับ RTX 3090 RTX 3090 ราคาอยู่ประมาณ 50,000 ใช่ไหมครับ แต่ AMD กดราคาลงเหลือเพียง 31,000 บาทโดยประมาณนะครับ ส่วนประสิทธิภาพการเล่นเกมการใช้งานจะเป็นอย่างไรนั้น รอชมได้เร็วๆนี้ที่ notebookspec.com สุดท้ายนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ ผมแต่อยู่สวัสดีครับ